สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคุณภาพชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านโพธิ์โนนจานอีลอกครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอรุโรจน์ วันเลิศ
ครูประจำชั้น ม สอง นางวิจิตรา วันเลิศครับ
และนางสาวอังคณา กันนิดาครับ คำขวัญประจำห้องเรียน
คำขวัญประจำห้องเรียน
สามัคคี
มีวินัย
ใฝ่เรียนรู้
ครับ
ครับ นี่คือมุมสุขนิสัยครับ ใช้จัดเก็บแก้วน้ำ แปรงสีฟัน และถาดอาหารครับ
ห้องเรียนของเรามีแสงสว่างเพียงพอต่อการเรียนรู้ ไม่มีเสียงรบกวนและกลิ่นรบกวน
ครับสำหรับห้องเรียนของพวกเรานะครับ ก็จะมีมุมเก็บเครื่องมือทำความสะอาดที่ทำจากของเหลือใช้ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่คัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้งครับ นี่คือป้ายนิเทศตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ครับ
นี่คือสมุดออมทรัพย์ของพวกเราครับ
พวกเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมห้องเรียนคุณภาพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านโพธิ์โนนจานอีลอกครับ ขอบคุณครับ